ประกันสุขภาพกับประกันโรคร้ายแรงมันต่างกันยังไงนะ แผนประกันสุขภาพนะคะ มีแบบที่เรียกว่าเหมาจ่ายด้วยอ่ะฝากติดตามในคลิปนี้ ตัวอย่างเช่นทำประกันสุขภาพเหมาจ่ายวงเงิน ห้า ล้านต่อปี มันคือคุ้มครองกรณีการเคลมแบบเข้าโรงพยาบาล อย่างเช่นผ่าตัดรักษาค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น บริษัทประกันก็จะคุยกับโรงพยาบาลเองแล้วก็ตัดวงเงินอะไรกันไป แต่แผนประกันโรคร้ายแรงนะคะ จะเป็นลักษณะของการเจอจ่าย อย่างเช่นทำวงเงินคุ้มครองไว้ ห้า ล้าน คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลุกลาม บริษัทก็จะจ่ายเงินออกมาให้เป็นเงินก้อน ห้า ล้านเลย ซึ่งถามว่ามันดียังไงกับการได้เงินก้อนออกมา ลำดับของการวางแผนนะคะ เราควรจะมีประกันสุขภาพก่อน เพราะว่าค่ารักษาจริงๆไม่ใช่โรคร้ายแรงเนี่ย เป็นโรคธรรมดาทั่วไปเดี๋ยวนี้มันก็แพงแล้ว อย่างน้อยเราเบิกเคลมเวลาต้องไปรักษาพยาบาลได้ แต่การมีแผนโรคร้ายแรงเนี่ยเป็นการวางแผนอีกขั้นหนึ่งคือ ถ้าเกิดการป่วยครั้งนั้นมันเป็นโรคที่รุนแรงที่จะต้องรักษาต่อเนื่องนาน เรายังจะต้องกินอยู่ ต้องเดินทางไปหาคุณหมอ ต้องจ้างนางพยาบาลไหม ต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆมา facilitate ตัวเองไหม ถ้าโชคร้ายอาจจะทำงานไม่ได้นะคะ ต้องพักแล้วก็ไม่มีรายได้เลย การที่มีเงินก้อนออกมาตรงเนี้ย มันจะช่วยไป support ค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเกิดนอกโรงพยาบาล ซึ่งการวางแผนสุขภาพหรือโรคร้ายแรงตรงเนี้ยมันช่วยเราในระยะยาวในการที่เราจะโอนย้ายความเสี่ยงไปให้บริษัทประกันในการดูแลเกิดอะไรขึ้นมาค่าใช้จ่ายต่างๆ เราก็ไม่ต้องกังวลตรงนี้ เราจะได้มีความ secure มั่นคงกับทรัพย์สินชีวิตแล้วก็สุขภาพของเรานะ ซึ่งแผนโรคร้ายแรงนะคะ จริงๆมันก็มีหลายแผนแหละ มีแบบเบี้ยทิ้งเบี้ยไม่ทิ้ง เจอจ่ายหลายครั้ง ไว้มีโอกาสนะคะ จะมาเล่าให้ฟัง หรือถ้าใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาได้นะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ เจอกันใหม่กับจิงโจ้ใน Agent Talk บ๊ายบาย.